นั่นไง เอ้าตายเฉยเลยเบามิ่งอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะอาจจะอ่านลาวผิดหน่อยฟ้าหมด โอเคไปไปลุย ใจเย็นผมมีใครมาหล่อยเราเด้อตอนนี้มีคนชาร์จ airdrop อยู่ใกล้ๆเราด้วยตรงนู้นอะ แต่เดี๋ยวเราขอชาร์จตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะผมไม่มีใครมานะโอเค เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ว่ะลองเล่นอะลองแล้วกันลองแล้วกัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ให้มาหกลูกอะโอเค เข็มเรามีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใคร แล้วใครกระโดดมา
Double kill.
เฮ้ยอะไรเธอจะสวยขนาดนี้เนี่ยเกือบแล้วแต่ดีนะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาไวไปไวไปมาต่อ อ๋อ
เบื่อบทสวด
มันคือมันคือผู้หญิงคนที่เขาชาร์จตรงนี้เว้ยแต่เขาจะมาเอาเราเนี่ยเห็นปะมันตั้งเครื่องดีดตัวเนี่ยคือเขาจะมาเอาเราเว้ยสรุปเอาว่าเขามี เอ ดับเบิลยู ด้วยมาขอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วกันอาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมแทบไม่เคยเล่นปกติจะเอาปืนมายิงคู่กับ เอ ดับเบิลยู แต่นี้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลองดูนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อุ้ยกอซ่า X ไม่เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ละเอาขอกอซ่า X แล้วกันเปลี่ยนเปลี่ยนโอเคน่าจะไม่ได้ค่อยช้าหรอก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เฮ้ยเราแกล้งไม่เห็นมันแต่ความจริงเราเห็นมันนะ ความจริงผมเห็นคุณแม่งงัดอย่างสุด
Triple kill.
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมไม่มีแต่ผมก็มีปืนระเบิดนะครับพี่ไปสุดยอดวะโอเคถือว่าไม่ต่างจาก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เท่าไหร่ให้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถือว่าไม่อันตรายเท่าปืนนี้ไปมาต่อมาต่อคอซ่า X ยังไม่ได้ทำงานตอนนี้ค่อยๆไปนะทุกคนไม่รีบไม่รีบเกมเมื่อกี้ห้าวเกินไปพี่ปลุกธงเลยปลุกธงคืออะไรวะปักธงหรือเปล่าอ่ะปักธงถ้าหัวไม่แตกโอเคปักละรีบไปก่อนเดี๋ยวหัวแตก ข้างหน้าเหมือนจะมีคนไม่ได้ยิงเราหรอกแต่ว่าเขายิงกันอยู่แล้วเขากำลังจะหัวแตกในสิบวิสิบ สิบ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 วิ สิบสิบสิบ ขอเปลี่ยนใจได้ไหมตัวแตกได้ไหมไม่ต้องหัวแตกหรอก มึงแตกแทนแล้วกันเอ้าไม่แตก โอ้โหการล่างทองก็ตายไปพี่
Quadra kill.
<laughs> เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ หัวโอเคพี่ ยิงกันนานเกินไปพี่เป็นของผมแล้วกันทั้งคู่อะโอเคไปเดี๋ยวเล็งนานเกินไปเดี๋ยวหัวเราหลุดเองไอ้สองคนนี้แบบแม่งเอ้ยสุดท้ายไม่ได้ฆ่ากันตายทั้งคู่ ไป เอ่อโหของเราเยอะอะไรวะเนี่ยทำไมมัน อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ เกินไปพี่ อุ้ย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 เกินไปเกินไปเกินไปไอ้นี่ ไอ้นี่ต้องไอ้นี่ต้อง X ไอ้นี่พี่ไปพี่ยิงไงไม่ตายวะเนี่ยพี่ยิงถูกปุ่มหรือเปล่าเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่แม่งพอละไม่ประมาทกับนอกวงแล้ววะแม่งอยู่ปะวะ เราทิ้งยาธรรมดาหมดแล้วด้วยมันอยู่ปะวะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ โอ้ยแล้วเราไม่เช็คโดนวะ ต้องทิ้งกระสุนทุกอย่างละตอนนี้เอายาไปก่อนเอายาไปเยอะก่อน เอามันยังอยู่โอ้โหแม่งใจมึงจะใจเย็นไปไหนนี่เพื่อน เพื่อนมึงใจเย็นเกินไปแล้วเพื่อน เพื่อนมึงโคตรใจเย็นเลย เพื่อนเอาว่ะมันวิ่งถอยว่ะ ผมว่า ผมจะไม่ยอมว่ะ ผมกับมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง แตกเมื่อกี้อืมเรียบร้อยเรียบร้อยจะตบใครระหว่างกลางทางที่กำลังดิ้นรนแต่แป๊บนึง โอ้โหทุกคน คือตอนนี้ถ้าผมไม่มีรถผมตายได้เลย ถ้าผมไม่มีรถผมตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้ละ ครับผมไปไปไหนไม่ได้ละตอนนี้ทุกคน โอ้โห ทุกคนดูวง สวยละ สวยสุดๆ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 โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยของมาอันเนี้ยแม่งเอ้ยคือแบบ คือกูต้องเปิดกระเป๋าอันนั้นยาร้อย เอ้ยเมื่อกี้เราไม่เห็นรถคันนี้ได้ไงวะ แม่งมันลำบากจัดเลยโอเคได้ได้ได้ละ วง แป๊บหนึ่งวงเราก่อนวง วงเราก่อนรอผู้รอผมก่อน วงรอผมก่อน โอ้ย ลำบากแท้ๆ โอเค ดีนะอาจจะร้อยมาเยอะ โอเค ตรงนี้มีคนมันยังไม่ยุ่งแล้วกันขอพักก่อนตอนนี้ เครื่องดีดเครื่องดีดไม่ทันครับคือเราต้องโฟกัสรถดีกว่าเครื่องดีดมันก็แค่จังหวะเดียวอะเราโฟกัสที่เอ้ยนี่ไงมีคนมีคนเมื่อกี้ ลงตรงนี้แม่งเลยแล้วกันนะ <laughs> อะไรอะไรพี่พี่หลอนอะไรนี่พี่จะปิดไอ้บอลข้างหลังเพื่ออะไรเนี่ย โอเค โอเคมาต่อมาต่อมาต่อ เกมนี้ครบรถจริงๆ หมอกคือเพื่อนเรา ใจเย็นนะคนตอนนี้ สี่คน รอดมาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย โอเค คอซ่าเอ็ก ให้โนหนึ่งในการยิง ตอนนี้รอทุกคนรอไม่รีบไม่รีบไม่รีบ สี่คนไม่รีบมีคนดูสองคนปักธงให้เขาหน่อยละกัน นี่ อยู่ไหนกันวะอ๋อฝั่งนู้น เอ้ยโอ้วงอยู่ที่เรานี่หว่าเราดักได้สบายเลยเนี่ย แล้วก็ยิงได้สบายด้วย ขอยิงหน่อยพี่ขอลอยพวกพี่สองคนหน่อยได้ไหมขอแม่งไม่โดน
Killing spree.
<laughs> เอาเลยพี่พี่ยืนเลยตรงนี้พี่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  พี่โอเคร่างทองปักธงรอเลย <laughs> โอเค
Killing spree.
เฮ้ยพี่พี่อย่าเข้าพี่ไม่โอ้ยไม่โดนมันไม่วิ่งตรงว่ะ อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาเรื่อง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 หมดแล้วพี่พี่หมดละพี่หมดปัญญาแล้วพี่พี่หมดปัญญาละ พี่หมดแล้วพี่สิบคิวที่หนึ่งเกมนี้สวยงามจัด
Spree.
เป็นเกมที่เดินเกมแบบครบรถคนครบอารมณ์นะทุกคน ครบรถจัดเกมนี้ สุดยอดนะครับทุกคนปลาที่หนึ่งไปสวยๆ เป็นเกมที่ทุกอารมณ์จริงๆเกมนี้สวยงามทุกคนสิบคิวเกมนี้โคตรสวย สิบคิว damage สองพันเจ็ดนะครับทุกคนที่หนึ่งแบบว่า มีทุกอารมณ์อ่ะความรันทดกับความตึงความซีเรียส ความแบบเกือบตายระยะแบบว่าระยะสุดท้าย ไป ที่หนึ่งสวยๆเกมนี้ เออคือถ้าเกมนี้คือแบบมีทุกรสจริงๆนะ เกือบตายแล้วไอ้นั่นนะที่มันหลอยเราแต่มันหลอยไม่ตายอ่ะทั้งที่เรานั่งนิ่งๆอยู่แต่แม่งหลอยเราไม่ตาย สุดจัด